無限ブーストオーバードライブ、この衝動誰にも止められない。無限ブースト限界突破、燃やせ燃やせ、まだいけるさ。
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Xzilla Gamer นะครับ วันนี้นะว่างๆมาลอง demo เกมนะครับ Solo Leveling ARISE Overdrive ใน PC Steam นะครับ ก็มาลุยกันต่อนะครับ คราวที่แล้วเราลุยระเบิดกอบลินผ่านไปแล้ว <laughs> ในคลิปนี้คือตายนะ ต้องมาเล่นใหม่นะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาที่ศูนย์ hunter แล้วนะครับ นี่เปิดมาอย่างกับฐานบัญชาการ ฐาน mobile suit คือเกมเนี้ยมันเล่นสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับ สร้างล็อบบี้แล้วไปเล่นได้ นะครับ แล้วก็สามารถเปิดเข้าไปเล่นคนเดียวก็ได้นะสำหรับวีดานนะครับเอ้ยเดี๋ยวตรงนี้ได้ของนี่หว่า คุยก่อน
あれ？
อิมแท็กยู ตรงนี้เราสามารถเลือก hunter ไปช่วยได้ใช่ไหม เลือกก่อนเจรจา อ๋อเราต้องใช้ไอ้ตัวเหรียญตรงนี้นะครับ มีอัตราความสำเร็จด้วย ลองดูลองเสนอดู ปึ๊บ ได้ไหมโอ้ยไม่ได้ ไม่มาโอ้อย่างนี้ต้องใช้แบบ เหรียญมาเจรจานะเนี่ย แสดงว่าเรายังไม่เก่งพอใช่ไหมต้องเลเวลเยอะๆก่อน ยังไม่ได้นะครับ อีจูฮี ถ้างั้นเราไปลุยก่อนดีกว่าเจรจามันเปอร์เซ็นต์ต่ำเหลือเกิน ยังไม่สำเร็จ เฮ้ยโหตรงนี้กดคุยได้ทุกวันนี่หว่า
こっちよ。
ฮะใครอยู่แถวนี้ ได้เหรียญที่ระลึกนะ
ミスしたらどうしよう。
โอ้โหคนนี้นี่แบบเอาแค่เอาไปสู้ด้วยก็พลังใจมาแล้วเต็มร้อย
ありがとうございます。
ชาแฮอินนะครับ โอ้แล้วก็ไอ้ hunter ไฟนี่ใช่ไหม
うん、時間。
ชเวจงอิน เราต้องพก hunter สาวๆไปด้วยดิอลิเซียแบลน
じっとしてなさい。
ในนี้มีศูนย์อย่างอื่นอีกไหมเนี่ย น่าจะมีที่ผลิตนะครับนี่ไงตีบวกอาวุธหรือเปล่า ผลิตอาวุธของซองจินอูและ hunter ได้ด้วยโอเคเอาอาวุธเราก่อน นี่ไง มีดเขี้ยวพิษคาสกะ โอ้โหมีฉากผลิตอาวุธด้วย จะสำเร็จหรือเปล่า วันนี้มันผลิต1อันใช่ไหม เราต้องไปหาแล้วก็มาอัปเกรดนะครับ น่าจะต้องอัปเกรด นี่มี2อันแล้วโอเค ของยังไม่พอนะ ไปเข้า world map กันดีกว่า ด่านไหนที่มันจะได้อะ chapter 1ผู้พิทักษ์บัลลังก์โอ้โหด่านเพียบ มันมีเกรดแบบสีฟ้าสีแดง สีแดงแป๊ดด้วยนะ เกรดแดงนี่น่าจะโหด ไปด่าน หัวหน้ามดขาวรุ่นหนึ่งก่อนแล้วกัน <laughs> เฮ้ยนี่มันมีห้องคนอยู่ด้วยนะ เฮ้ยเราสามารถไปแจมกับเขาได้นะครับเนี่ย เพื่อเก็บเลเวลนะ เพราะว่าถ้าลุยเองเนี่ยบางทีบอสมันโหดมากนะเอาไม่ลงนะครับ โอเค อันนี้เราต้องไปไหน เข้าล็อบบี้แล้ว ลิฟต์นี่ใช่ไหม โอเคตกลง ทำไมเรากดตกลงไม่ได้ โอเค หัวหน้ามดขาวรุ่นหนึ่งนะครับ
行くぞ。
โอ้ยเราต้องเก็บเลเวลเล่นกับคนอื่นด้วยนะเนี่ย เฮ้ยแต่มันนะเล่นกับคนอื่นได้หลายคนนะครับ เยี่ยมมาเลยว่ะ
経験値が稼げ。
อันนี้คือ dungeon ที่มีแต่มดใช่ไหม
終わりだ。くらえ。急所はそこか。
โอ้มีคนใช้ไอ้ตัว hunter หมัดด้วย
逃が。
เฮ้ยบอสนี่วะ แย่แล้วแย่แล้วแล้วมันมาตีเรา ดื่มยาก่อนดื่มยาก่อน บอสไปไหนแล้ววะอยู่นู่นอยู่นู่น ไม่เนี่ย เรียกเพื่อนเรียกเพื่อน เบรกมันช่วยกันเบรกมัน
あがく。
หลอยหลอยมันหลอยมันหลอยมัน
逃がすか。逃がすか。
ขึ้นไปบนนู้นแล้ว
こっちの番だ。
มองยากเลยไอ้มดเนี่ย
逃がすか。逃がすか。
ลุมครับลุม โดนโคไอไปแล้วด้วย
急所はそこか。
skill ใครไม่รู้
体を休ませないな。
แกเราโอ้โหมันใช้ท่าว่ะ ดื่มเลือดก่อนขอให้มาดื่มเลือดก่อน
丸見えだ。
โอ้มันเรียกเงามาได้ด้วยว่ะคนนั้น เฮ้ยสายเงาใช่ไหมคนนี้ โอ้ยเล่นสายเงาน่าจะมันกว่านี้
体を休ませないと。逃がすか。
สายเงาน่าจะเหมาะกับเรามากกว่า โอ้ยเหนื่อย เติมเลือดแบบโอ้ไอ้นี่มาอะไรเนี่ย
じゃんけん投げます。
เรียกเพื่อนมาถ่วงไหมวะ เข้าไปทิม2ที
逃がす。
รอคูลดาวถอยออก เปลี่ยนมีดกันเปลี่ยนมีด
急所はそこか。決める。くらえ。逃がすか。逃がすか。くらえ。
เนี่ยเรามาขึ้นฟ้าไปไหนแล้ววะ
くらえ。
ใช้ท่าใช้ท่า
一瞬で切り裂いてる。
เชือดเลยแล้วกัน โดนวะ
終わりだ。
โดนอยู่แต่นิดเดียวเอง โดนไม่เต็ม เคลียร์ได้แล้วนะครับ ไปที่ฮาร์สโตน
つまらない相手だ。
หวนคืนเรียบร้อย นี่ได้ของมาด้วยนะ ได้หมวก30นะครับ โอเค แล้วก็กลับไปที่ล็อบบี้นะ โอ้นักสู้คนเดียวนี่เหนื่อยนะ ด่านพวกนี้เหนื่อยนะครับ อ๋อมันจะเปิดเป็นแบบล็อบบี้แล้วก็เข้าไปเล่นพร้อมกันเลยอย่างนี้แน่แน่เลย โอเคตรงนี้ออกจากล็อบบี้ได้นะครับหรือไม่ก็นั่งรอนะ เราผลิตอะไรได้ไหม ดูซิ ยังไม่มีของผลิตเพิ่มนะ ผมลองไปหาห้องเองอีกทีนึงดีกว่า มาลองกับอีกิจสีเลือดบ้างนะครับ มา
想像以上に強敵だ。
บอสยังอุ๊ยอะไรวะมาถึงมันใส่เราเลย
逃がすか。
หนีมาก่อน สวนคืนเลย
軽く急所はそこか。
หนีมาก่อนหนีมาก่อน โอ้โหโอ้โหดูท่ามาแล้วแบบ
軽く走るか。逃がすか。
อย่างเวอร์อะ โอ้โอ้โอ้มีอะไรอะฟันเป็นดาบอย่างนี้ด้วยเหรอ
軽く走るか。
กาดไว้ก่อน เข้าข้างหลัง เสียบอีกทีนึง ถอยครับ หาจังหวะก่อน หาจังหวะเข้าก่อน
軽く走るか。
จังหวะนี้เลยเข้าไปเสียบ
丸見えだ。こっちの番だ。
โอ้โหท่ามันเวอร์มาก อีกิจสีเลือด
逃がすか。
หนีก่อนนี่ เฮ้ยโอ้โหมีคลื่นดาบคลื่นดาบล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 บ เฮ้ยมันวิ่งมาใส่นี่คือยังไง
軽く走るか。
เอ้ย โอ้โหหมุนมาอย่างนี้เลยเหรอ
そこか。
เข้าข้างหลัง หนีหมดแม็ก จะเข้าไม่ได้เลยวะ
軽く走るか。
รอจังหวะก่อน1 2 3 4 5โอเคจังหวะนี้แล้ววะ ไม่แน่ โอ้โหไม่ล้มด้วย โอ้เราโดนแทน โหเลือดลดเลือดลดเลือดลด เอาเบรกได้ เรียกเพื่อนเรียกเพื่อน เติมยา <laughs> เติมยา แย่แล้วแย่แล้วโอ้โหโดนท่านี้อีกแล้ว
逃がすか。丸見えだ。
ห้า ชึบ
体を休ませないと。
เติมเลือดดิ โอ้เลือดลดฮวบเลย
短剣投げます。
逃がすか。来るぞ。
โอ้ยังโหดเลยตัวนี้ เอาแข็งเสร็จแล้ว
急所はそこか。逃がすか。こっちの番。
โอ้โหโดนอีก
くらえ。これで
ลุย เติมเลือดก่อน โอ้โหดจริงวะ มาด้านล่าง
急所はそこか。もらった。これで。
โอ้มีท่าไถอีกเหรอ แย่แล้ว โอ้โห
逃がすか。
โอ้โหท่ามันอลังการมาก
急所はそこか。
โอ้เบรกได้แล้ว
体を休ませないと。
เติมเลือดยาจะหมดแล้ว โอ้ยโดนอย่างนี้อีกแล้ว
丸見えだ。急所はそこか。体を休ませないと。
そんなものか。
ไม่แน่
これで。
จังหวะนี้แล้ววะ
じゃんけん投げます。
มันจะตายไหมเนี่ย หรือเราจะตายก่อน
体を休ませないと。これで。
เอาไป
急所はそこか。突撃。遊びはここまでだ。もらった。一瞬で切り裂いてやる。
นี่ห้าไม้ตาย เชื่อตอนนี้เลยแล้วกัน เรียบร้อยไหม
終わりだ。
เรียบร้อยนะครับโอ้โหกว่าจะเอามันลง ไออีกริด ยังโหดได้เศษเสี้ยวเกราะสีเลือดนะ โอ้ยังยากเกือบแพ้ โอ้ตะมันมากนะครับ
悪くない戦いだった。
ลุยคนเดียวนี่ต้องแบบ ปลดเพื่อนมาก่อนเนี่ย ไม่งั้นเอาไม่ลงนะ หรือไม่ก็ต้องแบบรู้ pattern มันเยอะๆนะครับโอเคคลิปนี้นะครับพามาลองเกม Solo Leveling ARISE Overdrive ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับไว้เดี๋ยวว่างๆค่อยมาลองอีกนะใครที่อยากลองนะสามารถดาวน์โหลดได้ใน PC Steam เลยนะครับเป็น demo นะแล้วเดี๋ยวรอมันขายจริงเนี่ยผมซื้อมาเล่นเลย นะชวนคนมาเล่นด้วยเนี่ยมาเล่นเป็น co-op ได้นะครับโอเคไปแล้วครับผม หากใครที่ชอบอย่าลืมช่วยกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับเจอกันอีกทีคลิปหน้าครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ